เหมือนเดิมนะก่อนอื่นเราก็จะต้อง เขียนแบบนะครับซึ่งตัวนี้ของเราคือโค้งอาจารย์ก็จะ เขียนด้วยรัศมีโค้งสมมุติขึ้นมาตามตัวเลขของอาจารย์นะครับตรงนี้จะต้องมีสองเส้นก็คือเป็นการทดเรื่องของความหนา ของแบบที่เราจะทำตัวนี้ งั้นตอนนี้ ตัวนี้ก็จะตัดจากกระดาษชานอ้อย ที่มีความหนาประมาณสักสองมิลตัวนี้นะครับใครมีบางก็ได้หนาก็ได้นะแต่ตัวนี้ประมาณสองมิล เวลาตัดออกมาแล้วเนี่ยมันจะตรงๆแบบนี้ เราจะมาทำเป็นกรอบรั้วตัวนี้ อาจารย์ก็เอาตัวนี้นะ มาดัดให้มันโค้งก่อนให้มันขึ้นขึ้นโค้งให้ได้ก่อน นะให้มันโค้งๆจะได้ทำงานง่ายขึ้น เสร็จแล้ว นะเราก็จะเอากาวร้อนแต้ม ตามตำแหน่งเส้นโค้งที่เราขีดเอาไว้ นะคือลักษณะนี้ ส่วนเส้น เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เส้นรัศมีเจ็ดเส้นนี้เนี่ย เราก็จะเอากระดาษตัวนี้มาดันไว้เพื่อทำให้ไอตัวโค้งๆตัวนี้ไม่หงายออกไป นะ โดยที่เตรียมไว้ตอนนี้คือตัวนี้นะครับ เ เวลาตัดเส้นนี้จะต้องให้มันได้ตั้งฉากนะครับให้มันได้ตั้งฉาก วิธีทำให้ตัวนี้ได้ตั้งฉากนะอาจารย์ก็เอาตัวนี้ กับไม้ที่มันได้ฉากเนี่ยเอามาพิงกัน แล้วเราก็ตีเส้น นะฮะลักษณะนี้ นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเราต้องการเจ็ดตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะต้องการเจ็ดตัว เราก็จะตัดตัวนี้ก่อนตัดตัวนี้ให้ได้ฉาก พักไว้ก่อน
โอเค
ทั้งหมดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเราได้เจ็ดตัวละเราจะเอาเจ็ดตัวเนี้ยมาตั้งตรงนี้ นะ โอเค กาวร้อนนะใช้กาวร้อนเลยง่ายๆ ตัดก่อน อาจารย์จะตั้งตัวแรกนะเวลาเราตั้ง ให้มันเสมอกับเส้นข้างล่างนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆนะ ให้มันเสมอกับเส้นตัวนี้นะแล้วก็อยู่ในทิศทางที่วิ่งไปหาจุดศูนย์กลาง อาจารย์ทำตัวตัวนี้เอาไว้เป็นตัวล็อกฉากนะฮะตัวนี้ เพื่อเพื่อเวลาติดแล้วไม่ให้ตัวนี้เนี่ยล้มเอียงไปเอียงมาก็คือมาช่วยประคอง กาวร้อนแต้ม อยู่ละตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง ทีนี้ตัวที่สอง เดี๋ยวตัวที่สองเอาตรงนี้ก่อน หลักการลักษณะนี้นะทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัด ตอนนี้ทุกตัวเราติดแล้วนะครับต่อไปก็จะเอาตัวนี้มาปิดเข้าไป นะ เราเริ่มที่ตรงกลางก่อนไอ้ปลายปลายนี่เราเผื่อ เผื่อไว้เลยนะ เผื่อเผื่อไว้มันจะได้ทำงานง่ายหน่อยก็คือเผื่อไว้นะปิดตรงกลางเข้าไปก่อน โอเคอยู่ปั๊บนะแล้วก็ดันมันมาทางนี้ ดันมันเข้ามานะ นะ ดันมันเข้ามา งั้นเราก็ไล่ไล่จากทางนี้ไปนะ คือกดกดตัวนี้นะฮะเราค่อยมาแต้มตัวนี้ เนี่ยกดกดทางนี้ให้ตัวนี้มันสัมผัส เสร็จแล้วล็อกทางนี้ด้วยอ่ะกล้องลงมาต่ำๆหน่อย นี่ ล็อกทางนี้ไว้ด้วยเพื่อไม่ให้ไม่ให้ตัวเนี้ยมันมันคืนนะ ไม่ให้ตัวนี้เด้งเด้งออก อ่ะโอเค ทางนี้อยู่ละอ่ะมาทางนี้ นะเราก็ต้องกดทางนี้เพื่อมาแต้มตัวนี้นะเพื่อให้ตัวนี้มันสัมผัส มาทางนี้ ล็อกตรงนี้เพื่อมาแต้มตัวนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วเราก็ ล็อกข้างล่างแต้มข้างล่างเลย อันนี้เราใส่ตัวนี้เพื่อทำให้มันได้ทรงก่อนนะครับระหว่างนี้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็แต้มพวกนี้ให้มันแน่นให้มันแข็งแรงอ่ะกล้องลงมาต่ำๆนะฮะ เนี่ยแต้ม เพื่อให้มันแข็งแรง เชื่อมข้างล่าง กดไว้สักพักหนึ่ง โอเคแข็งแรงละ เนี่ยพวกนี้เราห้อยห้อยเผื่อไว้เลยนะ เราได้ทรงที่เราต้องการละตามรัศมีโค้งที่เราต้องการ นะฮะแข็งแรง สังเกตการเชื่อมดู ทีนี้ ต่อไป เรามีไม้veneer ตามความหนาที่เราต้องการนะอันนี้ของอาจารย์นับแล้วได้เก้าแผ่นสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าของอาจารย์ใช้เก้าแผ่นด้วยกันซึ่งเราก็จะทากาวทั้งหมดแล้วเชื่อมให้เป็นชุดเดียวกันลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตัวนี้นะ โอเคตัดก่อน อ่ะอันนี้อธิบายตอนใส่กาวนะฮะveneer พวกนี้แต่ละแผ่นเนี่ยมันอาจจะกว้างไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก่อนถ้าเราทากาวเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราตบด้านล่างเนี่ยให้มันเสมอกัน นะฮะเสมอกันอย่างนี้เลยแล้วส่วนที่มันจะสูงสูงต่ำต่ำให้มันอยู่ด้านเดียวก็คือด้านบน นะเราจะเอาด้านเดียวเป็นหลักนะ นะ งั้นเดี๋ยวมาดูก็ใส่กาวลาเท็กซ์นะครับขั้นตอนนี้คงไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ก็ใส่กาว มันง่ายๆนะขั้นตอนใส่กาวแต่ว่า มันมีส่วนสำคัญคือ คือต้องทากาวให้มันทั่วแบบสม่ำเสมออย่าให้มันมากไปหรือน้อยไปอย่างเช่นสมมติตรงนี้อย่างเงี้ยไอเนี้ยเยอะไปละ นะแล้วก็ปาดให้มัน สม่ำเสมอกันแต่ว่าให้ทั่วๆนะฮะไม่ต้องเยอะแต่ต้องทั่วเลย นะ เสร็จแล้วเราก็อีกแผ่นหนึ่งประกบทันทีก่อนที่กาวจะแห้ง นะประกบลงไปเลย ในขั้นตอนนี้เราก็ตบด้วยเลยสมมติเราจะเอาด้านนี้อยู่ข้างล่างเราก็เอาด้านนี้เสมอนะหัวท้ายเสมอ ตบ เมื่อเสร็จแล้วหาไม้เศษไม้นะครับรีด กดให้มันเรียบเลยเพื่อให้ให้มั่นใจว่ากาวเนี่ยมันสองแผ่นเนี่ยมันติดกันเสมอ จนเป็นเนื้อเดียวกันเลยอ่ะนะฮะ ให้มันเสมอเลย เสร็จแล้วก็ทาต่อ แผ่นที่สอง กาวที่ใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะครับกาวลาเท็กซ์ เนี่ยขยับมาตรงนี้เป็นกาวลาเท็กซ์นะ ที โอ เอ หรือยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นกาวลาเท็กซ์ ทั่วแล้ว ก็แผ่นต่อไปประกบ นะฮะ ด้านนี้เป็นด้านเสมอสัญลักษณ์ใส่ไว้แล้วกันลูกศรนะครับอันนี้คือคือด้านล่าง เห็นไหมฮะใส่สัญลักษณ์ไว้ด้วย เราจะได้รู้ว่าด้านนี้คือด้านล่างนะไม่งั้นเดี๋ยวบางทีหลงนะก็คือเราจะเอาด้านนี้ให้มันเสมอกัน เมื่อเสร็จแล้วก็ รูด ให้มันแนบนะหาเศษไม้ ตอนรูดปุ๊บมันอาจจะสไลด์หนีนะแล้วก็เลื่อนมัน ลงมาเนี่ยได้ละ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตัด เราใส่ไปทั้งหมดแปดแผ่นละแผ่นนี้เป็นแผ่นสุดท้ายของของชุดนี้นะครับชุดนี้อาจารย์ทำไว้เก้าแผ่น ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เก้า เสร็จแล้วรีดนะอย่าลืมนะรีด กดเพื่อให้มันแนบให้มันติดกัน พอเรารีดปุ๊บสังเกตดูอ่ะด้านข้างมันจะมีกาวปิ้นออกมานะฮะ ก็เช็ดออกสักหน่อยหนึ่ง ตามลูกศรด้านนี้เป็นด้านที่อยู่ข้างล่างที่เราต้องการให้เสมอเพราะฉะนั้นกดให้ให้แนบเลยนะฮะ ให้ทุกเส้น ให้เสมออยู่ด้านล่างข้างบนสูงต่ำช่างมันปล่อยไว้เลยนะฮะอย่าไปให้ความสำคัญกับด้านบนแต่ด้านล่างเอาเสมอไว้ก่อนนะฮะ สังเกตดูในขั้นตอนนี้ เราจะเห็นทุกแผ่นเนี่ยมัน เรียกอะไรสนิทแนบกันดีแล้วไม่มีรอยไม่มีร่องรอยของการที่มันจะโบขึ้นมามีช่องอากาศเพราะว่า เรามีการรีด นะฮะมีการรีดมีการกดน้ำหนัก เพื่อให้มันแนบ ยิ่งยิ่งรีดกาวมันก็จะยิ่งออกมาลักษณะนี้ นะถือว่าใช้ได้ละ สังเกตนะ เราบิดป๊อป เนี่ยมันมันจะไม่มีช่องอากาศเลยอะ ถ้ามีช่องอากาศอยู่ช่วงนี้เราก็จะต้องใช้ไอ้ไม้เนี่ยรีดนะให้มันแนบก่อนตอนนี้แนบแล้วงั้นอาจารย์จะเริ่มประกอบ นะ อาจารย์วัดไว้ก่อนนึงเนาะ ตัวนี้สิบห้าครึ่งหนึ่งก็เจ็ดครึ่งอันนี้คือกึ่งกลางกลาง งั้นก็จะเอากึ่งกลางตัวนี้ให้มาอยู่กึ่งกลางตัวนี้ นะ ตัวนี้ เอากาวเอาแคมหนีบไปก่อน นะค่อยๆไล่เข้าไป เวลาเราทำ ไม้veneer ตรงนี้เนี่ยเราใช้เท่าไหร่ให้เผื่อไปเลยนะข้างละสองเซนเผื่อไว้ด้วยเพราะว่าช่วงท้ายๆเนี่ยมันมันจะไม่ค่อยสวยก็คือเอาไว้ตัดทิ้ง นี่ฮะเราช่วยมันดันเข้าไปด้วย นะครับ เห็นไหมว่าอ่าซูมเข้ามาใกล้ๆ เห็นไหมช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยถึง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเผื่อเผื่อความยาวสมมติว่าถ้าเราต้องการให้มาถึงตรงนี้ไม้ตัวนี้เราก็ต้องเผื่อให้มันยาวออกมาซึ่งกรณีตรงนี้เนี่ยอาจารย์ต้องการหวังผลแค่แค่ประมาณแค่นี้เองนะฮะก็คือที่เหลือเป็นการเผื่อ สังเกตนะฮะมันจะมีกาวปิ้นออกมาด้วยขาวๆนะฮะปล่อยมันไปเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมันเดี๋ยวเราแกะออกมามันก็จะใช้ได้เองเดี๋ยวเราพบข้างบนนี้เราต้องมาขัดมาอะไรทิ้งออกไป นะ แล้วก็สังเกตดูด้วยว่า แนวเนี้ยให้มันแนบด้วยนะเราต้องกดแนวนี้ให้มันแนบด้วย ตัวเนี้ย เป็นกระดาษซึ่งกาวลาเท็กซ์เวลาเดี๋ยวมันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะมาติดกระดาษตรงนี้ซึ่งเราถือว่า โอเคเราใช้ครั้งเดียวนะงั้นแบบตัวนี้จะเสียหายไม่เป็นไรแต่ถ้าเราต้องการใช้หลายครั้งไอ้แบบตัวนี้เราก็จะต้องเอาเทปเทปใสมาแปะไว้ก่อนเพื่อไม่ให้กาวเนี่ยมันติดนะ แต่ตอนนี้เราถือว่าเราทำครั้งเดียวก็เลยไม่ได้ติดป้องกัน ซึ่งถ้าตอนแกะแบบแล้วมันจะติดแบบ นะอ่าโอเค ตอนนี้เวลา สิบสี่สามเจ็ด นะฮะตอนที่ทำ เราบวกไปเลยนะครับอย่างน้อยอีกแปดชั่วโมง นะฮะแล้วค่อยมาแกะ ซึ่งถ้าจะให้แน่ๆเลยตอนนี้อาจารย์จะไปแกะพรุ่งนี้เช้าครับตอนเจ็ดโมงแล้วกันอ่าตีซะอย่างนี้ นะวางแผนจะไปแกะตอนเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้ครับงั้นช่วงนี้มีเวลาอยู่ประมาณสักสิบกว่าชั่วโมงให้มันเซ็ตตัวนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวตอนเช้ามาลุ้นตอนแกะอีกทีหนึ่ง แข็งแรงตามแบบ